สวัสดีครับผม
เป็นจังใดเนาะค่ะอาจารย์สำบายดีบ่ค่ะ
ครับก็สำบายดีอยู่กัน พอดีกับมื้อนี้ก็สิมี ไอ้แนวทางของไข่เติบเอามาฝาก FC ของก็ เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เด้อพี่น้องนะทุกท่าน FC ทุกท่านก็ได้มาแต่ ทางสารคามไปเด้อพี่น้องเด้อเลขก็มีอยู่คู่เดียวหวยไทยนี่นะเลขไทย
โอ้อาจารย์จากไสก็ค่ะเว้าสู่ FC ฟังใหม่หน่อยค่ะ
อ๋ออาจารย์สารคามครับผมอาจารย์มาจากทางสารคามครับอาจจะเป็น หนาไม้ในจักน้อยก็ สิมี ที่เด็ดมาฝาก
อื
FC ฝากพี่น้องทุกท่านในช่อง
ม
ของน้องเบล ก็ งวดนี้เลยพี่น้องงวดวันที่1 กรกฎาคม 2565ก็หลุดมาแต่ของ VP ก็เอามาฝาก
โอ้อาจารย์ได้เลขมาตานหลุดมาจากกลุ่ม VIP วงในบ่ค่ะอาจารย์ เอานี่อาจารย์จากสารคามด้วยค่ะติดต่อมาหาน้องเบลมื้อเช้านี่ว่า มีตัวเลขแนวทางเม็ดเดียวเพิ่นได้มาหลุด VIP หลุดจากกลุ่ม VIP เป็นเลขวงในเม็ดเดียวแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นครับผมเม็ดเดียวเม็ดเดียวโคโลเลย
ได้มาจากงวดแล้วค่ะนี่
ได้มางวดหนึ่งแล้วครับผมก็ งวดที่ผ่านมางวดวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมากับเม็ดเดียว92กับ
ปาด
92ทีเดียวก็เฮ่ตึมได้ในกลุ่ม
92เม็ดเดียวมาล่างตรงๆบ่ต้องกลับเลยบ่ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาบริกลับเลยนะงวดที่ผ่านมาเม็ดเดียวโคโล
หลุดมาจากวงในตีปาด
บ่เป็นหวยวงในเด้อครับผมบ่เป็นหวยวงในเป็นหวยของ
อ๋อ
VP ครับผม
หลุดมาจากกลุ่ม VIP บ่ค่ะ
แม่นครับหลุดมาจากกลุ่ม VP เพราะว่า ผมนี่ก็ อยู่ในกลุ่ม VP แล้วก็ได้มาแล้วก็เอามาฝากทางช่อง
อืม
นี่แหละครับช่องน้องเบลนี่แหละ
เพิ่นเพิ่งลงกลุ่ม VIP งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกกับเขาเลยแม่นบ่ค่ะหรือว่าเพิ่นได้มาหลายงวดแล้ว
อ๋อผมไปหัวแต่ไปอยู่ในห้องนี้ประมาณบ่ทันได้ถึงเดือนแล้วก็ได้มากก็ไปซับ้ตึงเลยนะงวดแรกก็92 เขาเตรียมเหนียว92นี่แหละงวดนี้ก็เห็นว่าเลขตัวเลขก็สี
โอ อืมอาจารย์
เป็นตา รุ่นนะก็เลยเอามาฝากทางช่องนะ
ค่ะ
เม็ดเดียว
เพิ่งเข้ากลุ่มน้ำเพิ่นได้ประมาณเดือนหนึงนี่ล่ะเพิ่นก็ได้ งวดก่อนเพิ่นก็เลยได้92ล่างเม็ดเดียวได้มา อาจารย์ถือน้ำเพิ่นบ่ล่ะค่ะงวดก่อน
กะแนมเบิ่งอยู่ครับผมแนมเบิ่งกะ50 50ยังเบิ่งงวดแรกนะกะบ่ได้ใส่ใจหยังว่าก็เลยยังเบิ่งว่า
บ่คิดว่ามันสิถูกติค่ะอาจารย์
บ่คิดว่ามันสิเก่ากับเขาเนี่ยปานนี้นะ
จ้า
92เม็ดเม็ดเดียวเพิ่นก็วงกลมให้92นะบัดนี้พอตะเลขออกมาแล้วก็เสียดายทั้ง
อ๋อ
นั่ง ควนข้างอยู่เสียดายเลข
<laughs>
92
เสียใจเสียดายก็บ่คิดว่ามันสิเป็น
เสียใจแล้วก็เสียดายนะบัดนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีเลยก็เลยได้มาเรียบร้อยแล้วก็ หลุดออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วในห้องแล้วก็เอามาฝากเนี่ยให้ FC ทาง ช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ได้มามื้อวานหรือว่ามื้อนี้ค่ะอาจารย์เพิ่นเพิ่งลงกลุ่ม
ทุกท่าน พอได้มาหลายมือแล้วครับประมาณ 3-4 มือแล้วเลขออกเลขไอ้หลุดออกมาประมาณ3 มือ4 มือแล้ว
ได้มาแตะโดนหลายมื้อแล้วแต่ว่าเพิ่งจะโทรมาบอกน้องเบลเนาะ
ครับผม
เอาบ่เป็นหยังมาช้ายังบ่ช้าดอกมั้งมื้อนี้วันที่26ยังทันอยู่ค่ะ
ครับ
เอาบานนี้
กะ
เตรียมนะคะคุณผู้ชมอันใดค่ะอาจารย์เว้าเลยค่ะ
ไอ้ ซื้อ สลากกินแบ่งไว้ติด กระเป๋าไว้สักใบสองใบในเด้อพี่น้องทุกท่าน FC ทั่วภูมิภาคเด้อแค่ เม็ดเดียวสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เม็ดเดียวเตรียมสมุด เตรียมปากกาไว้เด้อพี่น้องเด้อเตรียมจด เดี๋ยวจะเริ่มบอกคู่เดียวเม็ดเดียว ตัวเดียวโคโล
คุณผู้
บ่มีหมองปนเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านเด้อ
เตรียมนะคะสมุดปากกานะคะฟันเม็ดเดียวล่างแม่นบ่ค่ะ
กะบ่ฮู้ว่าเป็นล่างหรือบนนะเพิ่นก็ให้มาในรูปแบบ
อ๋อ
ชุดนี้คู่นี้แล้วก็ เพิ่นบ่ได้ให้บนให้ล่างเพิ่นให้มาจังในลักษณะแบบนี้ก็เอาเว้าไปตาม ที่เพิ่นให้มาเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านเด้อ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกท่านของทางช่องน้องบิวทุกท่านทั่วภูมิภาคเด้อพี่น้องเด้อผิดถูกประการใดก็ ทางอาจารย์สารคามก็กราบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็ได้มาแบบนี้ก็เห็นแบบนี้ก็ เลยมาแบ่งปันทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เล่นบนล่างเนาะเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ระบุว่าบนหรือล่าง
ครับก็ประมาณนี้แหละทั้งบนทั้งล่างก็ ลองเบิ่งก็ ขึ้นลงขึ้นลงเอาก็ บ่แน่ใจคือบนขึ้นล่างก็เพิ่นก็บ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ย้ำนะว่าบนขึ้นล่าง
จ้าเอาบานี้น้องเบลพร้อมแล้วค่ะอาจารย์บอกมาเลยค่ะอาจารย์สารคาม
เอาพร้อมแล้วนะน้องเบียร์พร้อมแล้วเนาะบัดนี้ FC ก็พร้อมแล้วเนาะก็ เพิ่นให้มาให้วิ่งที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อทุกท่านเด้อ FC ทุกท่านทั่วภูมิภาคอะ เพิ่นให้มาที่เลขศูนย์ตัวเดียวโคโลเด้อพี่น้องเด้อน้องเบียว
วิ่ง
ตัวเดียวโคโล
วิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโล
แม่นครับผมวิ่งที่ศูนย์ตัวเดียวโคโลแล้วเลขสองตัวเพิ่นให้มา05เด้อพี่น้องเด้อ05ตัวเดียว
ค่ะ
ที่กลับคือบ่กลับก็แล้วแต่ความสะดวกของ ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ05ตัวเดียว
05เม็ดเดียวนะคะ ไม่รู้บนหรือล่างนะคะ
ครับเม็ดเดียวเม็ดเดียวโคโรครับวิ่งที่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อวิ่งที่ศูนย์
โอ้คืออยู่ค่ะศูนย์นี่เพราะว่ามาหลายงวดติดแล้ว
ครับ ถ้าท่านใด มักสองคู่กะ เพิ่นกะให้มาอยู่แต่ผมกะบ่อยากให้แบบว่าพร่ำเพรื่อกับเลขหลายโตนะเพิ่นก็ให้มาอยู่กะ แต่ที่เพิ่นคัดให้มาคือ05ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ05
โอ้เพิ่นมีโตกันให้นำบ่อาจารย์
เป็นตัวเดียวที่คัดมาให้เด้อพี่น้องเด้อ05ตัวเดียว
อาจารย์เพิ่นมีโตกันให้นำบ่ค่ะอาจารย์เว้าคือจังว่าเพิ่นมีโตกันมานำอยู่
ตัวกันไป เพิ่น ก็มีมาอยู่ครับตัวกันเพิ่นก็มีมาแค่ผู้เดียวถ้าออกเลขออก57ก็ถือว่า บ่มีดวงไปนะเพิ่นให้แค่ผู้เดียวเพิ่นก็ย้ำให้ว่า05ได้อพี่น้องเด้อถ้าเลขออก57นี่ก็คือว่าถือว่าบ่มีดวงไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาได้แล้วนะคะเลข
ในลักษณะแบบนี้ แล้วพี่น้อง ก็ เลขเพิ่นก็ ค่อยเบิ่งค่อยจับตา ไปทุกคลิปทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อถ้าผ่านงวดนี้ถ้าเขางวดนี้ก็ถือว่า ก็สิเป็นโชคใหญ่ของพี่น้องทุกท่านทั้งช่องของ น้องบิวนี่ล่ะ50 05 05ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าออก57ก็แสดงว่าบ่มีดวงเด้อพี่น้อง
อาจารย์ก็ย้ำ 57เถอะล่ะอาจารย์
บ่มีดวง อันไหนก็น้องบิว
<laughs> คือย้ำแท้57นะ
ถ้าออก57แสดงว่าบ่มีดวงเด้อ FC แฟนคลับทุกท่านทั้งช่องน้องบิวถ้าออก 05ก็เฮตุ่มในกลุ่ม
โอ้ อาจารย์เว้าดูเนาะ57นี่หรือว่าจะกัน57บ่
ครับก็ได้มาจังซั่นได้มาจังซั่นล่ะเพิ่นบ่ให้หลายดอกอาจารย์ท่านนี่เพิ่นบ่ให้หลาย เพิ่นให้แค่คู่เดียว ถือก็บ่ถือก็ถือนะถ้าบ่ถือก็ถือว่าเป็น เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ
ไปนะเพิ่นจะบอกไปในลักษณะแบบนี้นะ
จ้า สรุปนะคะตัวเลขหลุดมาจากกลุ่ม VIP ที่อาจารย์สารคามเพิ่นเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะได้ประมาณเดือนหนึ่งงวดก่อนเพิ่นได้มา92ล่าง เม็ดเดียวบ่ต้องกลับงวดนี้ได้มาแล้วอาจารย์เพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปัน FC น้องเบลเนาะ ก็คือ05เม็ดเดียวนะคะวิ่ง0เด่นบนล่างไปกลับน้ำก็ดีค่ะป้องกันไว้นะคะคุณผู้ชมอีหยังก็เกิดขึ้นได้ตัวเลขนะคะ ไม่ผู้ใดรู้เด้อค่ะอันนี้เพิ่นก็ให้มาแบ่งปันในซึ่งงวดที่แล้วเขางวดนี้ก็บ่รู้จะเป็นแบบใดเนาะค่ะอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์นี่เว้าเน้นมากแต่ดิกันคันออก57นี่ถือว่าบ่มีดวงถ้าออก57นี่ถือว่าบ่มีดวง
แต่ถ้า ครับ ครับถ้าออก57แสดงว่าถือว่าบ่มีดวงถือว่า แต่ว่าพลาดโอกาสไปนะแต่เพิ่นให้เน้นย้ำคือคู่เดียวก็คือ05เพิ่นก็วางที่05ตัวเดียว
น้องเบลจะเขียนตัวกันว่า57อยู่ผู้ใดบ่อยากเล่นก็ได้แล้วแต่เด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นย้ำน้องเบลรู้สึก มันแปลกๆอยู่นะแม่ค่ะ
ครับ
<laughs> ต่อ57ถือว่ามีดวงน้องเบลสิเขียน57 กันไว้ถ้าบ่ได้
แสดงว่าบ่มีดวงกันเลขมาถ้าเลขมาตัวนี้มาหาเจ็ดตัวนี้แสดงว่านี่ในกลุ่ม ในห้อง VP แสดงว่าผมมีดวงนะเพิ่นก็ย้ำให้แต่05ก็ ไอ้อยู่ในกลุ่มก็สินำมือกันละหาเจ็ดสังเกตเบิ่งนะก็สิดึกคือกันล่ะสังเกตเบิ่งก็สิกันไว้อยู่นะ
แม่นเพราะว่า
แต่มาหาเจ็ดแสดงว่าได้ก็สิบ่หลายก็สิได้ก็สิบ่หลายนะส่วนมากที่มันเน้นที่เป็นนักได้05นะ
จ้า
ตามที่โตหลีกันในกลุ่มนะที่เป็นนัก05หลาย
ค่ะ น้องเบลว่าจะต้องมีคนอยากเข้ากลุ่มนำแน่เลยอาจารย์ ที่
ครับเดี๋ยวจะได้ถ้าเห็นถ้าผ่านถ้าโอเคถ้าปังวันนี้ต่ออย่างต่อเนื่องก็ เดี๋ยว ก็ให้ฝาก ผ่านทางน้องเดียวนี่แหละติดต่อมาแล้วก็ ประมาณนี้แหละ
ก็เอาเป็นว่าถ้างวดนี้เขานะคะ
ครับ
เพิ่นก็จะ บอกว่ากลุ่มใดแล้วก็ถ้าอยากเข้าก็จะฝากเบอร์ฝากไลน์กลุ่มจั่งซี้ไว้เนาะอาจารย์
ครับฝากผ่านทางน้องเดียวนี่แหละครับ
อันขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ